สวัสดีพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องให้ต้องทำกันอีกแล้วนะฮะ เพื่อนวันนี้อยากจะทำความสะอาดกรงกระต่ายนะครับ แต่พอดีเนี่ยมีเรื่องให้หงุดหงิดหัวใจดูสิ กวาดไปก็ลำบากนะครับ เพราะว่าด้านล่างของกรงเนี่ยมันมีสิ่งสกปรกนะฮะแล้วมันแคบ ด้านล่างเนี่ยมันแคบเอาไม้กวาดเข้าลำบาก ถ้าจะกวาดทีก็ต้องยกกรงนะครับกรงก็หนักแล้วก็ใหญ่นะครับ เวลาเราอยากที่จะล้างกรงเนี่ยก็ยกไปลำบากปวดหลังด้วยนะฮะก็เลยมานั่งคิดอยู่ว่า เอ๊ะจะทำยังไงดีให้มันสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น เลยไปแค่กระปุกมา 60 บาทนะครับ แล้วก็เดินไปซื้อน้ำเก๊กฮวย กินน้ำเก๊กฮวยไป 1 ขวดนะครับ ก็เลยทำให้นึกขึ้นได้ อ๋อ ต้องทำอย่างนี้นี่เอง เดี๋ยวไปชมกันนะครับว่าจะทำอย่างไร ฐานรองกรงทั้ง 4 มุมนะครับ ผมก็จะใช้ก้อนหินรองลักษณะนี้เลย ทั้ง 4 มุมเนี่ยก็จะมีรูน็อตนะครับ ผมคิดว่าน่าจะขนาด 8 มิล เดี๋ยววันนี้ผมจะไปหาอะไรมาเสริมนะครับ เพื่อความสะดวกสบายของเรา นี่แหละครับไอเทมของเราก็ได้ล้อมานะครับล้อเนี่ยก็อันละ 17 บาทนะครับ สามารถหมุนได้รอบทิศเลย ตรงนี้ก็เนี่ยหัวเนี่ยครับเกลียวเนี่ยขนาด M8 นะครับ ก็คือ 8 มิลนั่นเอง ไม่รู้ว่าจะเข้ากับกรงได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็มีน็อตตัวเมียนะครับ ตัวนี้ก็ขนาด M8 เหมือนกันนะครับ ห่อนี้ก็ 28 บาทครับผม ล้อหนึ่งก็สามารถรองน้ำหนักได้ 25 กิโลกรัมเลยนะครับ ก็ถือว่าสบายเลย ใส่ล้อครบทั้ง 4 มุมแล้วดูดีขึ้นกันเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ก็ใช้งบไปไม่ถึง100 บาทเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะเทสออกมาให้ดูนะครับ นี่ลากออกมามือเดียวนะครับ สุดแสนจะง่ายดาย ปัดกวาดเช็ดถูนะครับ ฟินๆนะฮะ ไม่ต้องยกให้ปวดเมื่อย ลากเก็บเข้าก็สบายๆนะครับ คุณผู้หญิงคุณผู้ชายเนี่ยไม่ต้องยกให้ปวดหลังกันเลยทีเดียวนะฮะ ก็สามารถไปปรับใช้กันได้นะครับ พี่น้องถ้ากรงของใครเนี่ยไม่มีล้อนะ อยากจะทำให้มันสบายก็จัดไปนะครับท้ายที่สุดนี้อยากจะฝากบอกว่าเลี้ยงไก่ได้เก็บไข่ไก่เลี้ยงเป็ดได้เก็บไข่เป็ดเลี้ยงกระต่ายได้เก็บขี้กระต่ายสวัสดีครับ